สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ สิบแปดนะคะ อ่า อันนี้เช้าวันที่สิบแปดนะคะ อ่า เกษตรกรชาวนาของเราก็ได้เวลาหว่านข้าวเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานหน้ารุ่งทิพย์หว่านนะคะ อันนี้ของพี่สาวเนาะ รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากมาตอนพี่น้องเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ชีวิตบ้านๆของเฮาเนาะ เกษตรกรชาวนาของเราถึงเวลาฤดูกาลหว่านไถเราก็หว่านนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้คือหว่านมือนะคะ นารุ่งทิพย์เมื่อเมื่อวานใช้ใช้เครื่องเนาะ ใช้เครื่องพ่นนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบบ้านๆชีวิตบ้านๆของเรานะคะ แบบว่า อ่าหว่านแบบโบราณบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เออ ก็ยังใส่มืออยู่นะคะ ยังมีให้เห็นอยู่นะคะว่า อ่า หว่านมือนะคะ นี่นี่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆหว่านไปเด้ ในแบบของเฮากะ อ่า หลายคนนะคะ นายแบบเนาะ ก็มีนายแบบปุ๊ นายแบบรวย นายแบบโป่งนะคะ เออ สีเสื้อ เสื้อสีชมพูนายแบบปุ๊นะคะ เสื้อสีดำนายแบบรวย เสื้อสีเขียวนายแบบโป่งนะคะ เออ ค่ะขนาดนายแบบ นายแบบโป่งมาสากกว่าหมู่ นายแบบโป่งต้องว่าหลายกว่าหมู่เด้อ เขา เขา เขาวานสีแดงแล้ว นาย นายแบบโป่งมาหลังหมู่ต้องวานหลายกว่าหมู่ได้นี่
ข่อยว่าหลายกว่าหมู่แล้ว
คอยวานหลายกว่าหมู่แม่นบ่ เบ้ย วันนี้ทำไมคุณพี่ของเราไม่ใส่เสื้อมหาเศรษฐีฮะ มาหว่านปุ๋ยแทนที่จะใส่เสื้อมหาเศรษฐีนะ
บ่ทัน
มาหว่านเขานี่นะ <laughs> อันนี้ตอนหว่านต้องใส่เสื้อทำงานกันแม่นบ่ เออ การเก็บเกี่ยวนี่ต้องใส่เสื้ออันมหาเศรษฐีทันทีเลย จ้ากูได้ใส่ อุ้ยเพิ่นหว่านหนาดีคักหลา โอ้ ของเขาบ่ได้หว่านหนาจริงสิเด้เนี่ย
เยอะข่อยว่าหนา
ดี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 นี่แหละเราจะได้มาเอาก้าแถวนี้แหละ เออ บื้ยคักขนาดนายแบบแต่ละคนนะคะ ตื่นแต่เช้าเนาะ ตื่นแต่เช้าฤดูฤดูกาลอันหว่านนะคะ หว่านเมล็ดพันธุ์ลงพื้นดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ เขา กขสิบห้านะคะ เป็นมะลิใหญ่เนาะเพราะว่าเราจะใช้มะลิใหญ่ ก็จะมีมะลิใหญ่มะลิน้อยนะคะเออ บรรยากาศก็ดีดีได้พี่น้องยามเช้าๆเนาะ อุ้ยเพิ่นก็ว่าอันได้เร็วขนาดละเหลือแค่งานเดียวนี่นะ โอ้เหลือกก คุณนะ โอ้หว่านแถวเดียวคอยก็ว่าหมู่เจ้าคือสิหว่านได้ไวแท้คอยก็มัวแต่เก็บหญ้าอยู่อ้าวมาบัดนึงมาฮอดหน้านี่เรา คือสิแล้วเร็วแท้นะ เออจะแม่นมีฝีมือคัก บรรยากาศก็สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อสดชื่นมันสิให้เบิ่งเด้อ ตะเวนก็ขึ้นแล้วได้นี่เออ ดวงตะเวนยังขึ้นทางตะเวนออกเนาะ อ่าเฮาก็สู้ๆกันไปนะคะอือเนาะ บรรยากาศบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศเนาะอันของผู้ใดที่เพิ่นหว่านก่อนนั่นเนาะเพิ่นก็สิเริ่มขึ้นแล้วได้พี่น้องเนาะอ่าผู้ใดแล้วแต่ว่าเฮาสิหว่านมื้อใดแต่ว่าเป็นเป็นฤดูกาลแล้วนะคะนี่สมมติว่าเนาะนี่หว่านหว่านลงดินอย่างนี้แล้วนะคะ หว่านลงดินแล้วเราก็เนี่ยเนี่ยรอนะคะรอรถไถมามาไถกลบเนาะค่ะเนาะเออคือเพิ่นก็หว่านหว่านหว่านไปก่อนนะคะแล้วก็คอยรถไถมาไถกลบเนาะอืมนั่นละ นี่คือหน้าของพี่สาวข่อยเด้นี่เออหน้าพี่สาวข่อยนั่นหน้าข่อยเห็นบ่หว่านเมื่อวานนะคะ หว่านเมื่อวานเนาะข่อยก็ มาเอาหญ้านี่สมมุตินี่จังซี่นะพี่พี่น้องละ อันนี้นี่ อันเขียวนี่นี่คือหญ้าหวายเด้นี่เห็นบ่ขาวๆนี่เห็นบ่เออลุงจิบก็ มาเอาหญ้าหวายขึ้นนะคะ นี่เพิ่นหว่านเนาะนี่ รอนะคะ รอรถไถนามาเนาะ คน อันนายแบบของเฮากะ มาเข้าอีกแล้วค่ะ เอาข้าวใส่ใส่ถัง เอาข้าวใส่ถังแล้วเพิ่นก็หว่านเนาะเพิ่นก็สิมีแบบว่า เฮาก็มีเทคนิคเทคนิคเด้อค่ะในเทคนิคในการหว่านเนาะบ่แม่นว่าบ่มีเด้เจ้าเนาะ อืม เราสังเกตเบิ่งมือเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นสิหว่านแบบว่า เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดให้ข้าวแบบว่ากระจายนะเฮ็ดจั่งใดให้ข้าวสม่ำเสมอแม่นบ่พี่น้องเออเพิ่นก็มีเทคนิคของเพิ่นเนาะ ลุงจิบก็เอามาฝากมาต้อนคือเก่าบรรยากาศ ยามเช้าๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ ที่นี่คือ นาของเรานะคะเออ บรรยากาศ ประมาณนั้นนะคะ อ่าส่วน <coughs> นี่คือยังบ่ทันได้หว่านเนาะ อ่าหลังคาสีฟ้าๆนู่นเนาะ โรงเรียนจ้ะโรงเรียนเนาะเออ หลังคาตรงนู้นก็โรงเรียนตามทางนี้เนาะก็จะเป็น ต้นคุณเหล็กนะคะเออ ต้นคุณเหล็กเนาะ ส่วนเนี่ย นาของรุ่งทิพย์จะเป็นต้นกฐินนรงค์นะคะ เออ จะเป็นต้นกฐินนรงค์ โอน ในแบบกะวานเข้าไป ขอสิไปเอาหุ่นหญ้าอีกก่อน เอาไปเอาหญ้าอีกก่อนหญ้าไว้หลายหลาย
บ่ต้องห่วงแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้นได้ซ้ำเอาขึ้นดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลย
นั่นน่ะมันหลายเลย
แม่นบ่ นั่นว่า
นี่เรากระแทกสิมันออกง่ายอยู่
นี่ว่ากะ ของเจ้าวานยังเยอะ
บ่
วานมื้อใดปะนี่
วันอาทิตย์หน้า
ฮะ
อาทิตย์หน้า
อุ้ยคือคือคือเอาไว้โดนแท้
บ่บ่โดนเด้
บ่
วันที่ยี่สิบห้า
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่หญ้าหญ้าหญ้าไว้นี่
วันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าเพราะว่าปีที่แล้วของของข่อยหว่านวันที่ยี่สิบแปดพุ่นใด
เออ
ต้นนี้ของถามเบิ่งรถผัดวางเมื่อวานก็เลยพากันหว่านเลยนะ
ข่อยยังมาแต่ได้ถามรถได้ข่อยเอาไว้ซื้อ
กาวเองซื่อๆโอ้โห ก็ถามตำรวจเบิ่งแล้วเนาะ ของข่อย หว่านแล้ว นี่แล้วรถว่างยามใดก็เอาเลย นี่ก็คือชีวิตบ้านๆของเฮานะคะนี่นี่นี่ ขอบคุณที่รับชมเนาะเพราะว่า กะมีซ้ำนี่แหละพี่น้องจ๋าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮาเนาะ เออ เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกไปกะ เออนี่แหละเนาะอย่างน้อยๆเนาะ ปู่ย่าตายายของเฮากะเออ มีที่ ให้เฮาได้ ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะเออ นี่แหละคือ มรดกตกทอดเนาะ ลูกหลานก็เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างจั่งใดเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกนะคะ เออ โบราณว่าจั่งใดก็ว่านำเพิ่นเนาะเฮาก็ปรับประยุกต์มาเรื่อยๆนะคะสำหรับการทำไร่ทำนาเนาะสมัยก่อนนี่เพิ่นสิตกเป็นกาแม่นบ่ตกเป็นกาแล้วก็ดำเนาะแต่นี่เพิ่นสิหว่านหว่านหว่านแบบคือเราก็ไม่ต้องมาดำให้เสียเวลาเนาะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหรุ่งทิพย์นี่ต้องไปถอนกาเด้พี่น้องแล้วเวลาบ่มีน้ำก็ซักหลุมซักหลุมแหมลงเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะกว่าสิได้แต่ละต้นเนาะ อ่าสมัยนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะก็ง่ายกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่ารุ่งทิพย์ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ